กินข้าว น้ำพริกปลาร้ากับเจ๊ผึ้ง อ่า พริกน้ำพริกปลาร้าขี้หนูสวนลอยลอย คั่วลูกโดดลอย วันนี้ก็จะมีไข่ทอดชะอม ยอดแคต้ม ดอกแคฉาบ ผักบุ้งฉาบอ่าคะน้าเปอร์เซียฉาบชะอมต้มไข่ต้มหนึบๆผักเสี้ยนดอง ปลาทู ตัวใหญ่ๆปลาทูตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ไข่ทอดชะอมเก็บชะอมจากในสวนเองเนี่ยแล้วก็วันนี้พิเศษมี หมูทอด น้ำปลา แต่ เจ๊ผึ้งมักไอ้นี่มากกว่า อืม อืม ไม่ได้กินมาหลายวันเนอะ เนอะ อ่า ไม่ได้กินมาหลายวันสารกระแดกตาย ชอบไข่ต้ม วันนี้ไข่ต้มไม่หนึบเลย มัวคุยโทรศัพท์ ลืม ดอกแคฉาบ กินปลาทู ผักบุ้ง บุ้งฉาบยอดแคฉาบ แม่พริกอีหนูสวนด้วยเนาะลูกโดดอะโคตรเผ็ดเลยอะ ลองกินหมูทอดน้ำปลาสักชิ้นเนี่ย อร่อยทุกอย่างเลยตายอย่างเงี้ยอ้วนตาย
ว้าว
อ้วนตาย
ให้ไว
หมูทอดน้ำปลา กินกินเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนลูกโดดเพชร
ว้าย
อืม อืม อร่อยทุกอย่างเลย นี่วันนี้น้ำปลาร้าใสๆโรยลูกโดดของแท้ที่อยากกิน ลูกโดด นี่ ในเมื่อไม่ได้กินมาหลายวันวันนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อืมแมงวันมันเข้าห้องมาตัวนะ